สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ให้เรามาแชร์มุมมองนะคะในการเขียนคอนเทนต์ ชื่ออาจารย์สุณิชชาชอบชัยนะคะ ก็ จริงๆเป็นวิทยากรเป็นโค้ชพัฒนาศักยภาพแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กร ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นที่ปรึกษาจะเน้นในเรื่องของงานขายและงานบริการนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นงานวิทยากรเราก็จะ เข้าไปช่วยยกระดับนะคะ การทำงานของพนักงาน แต่โควิด -19 ค่ะ เราเจอกันมา 3 ระลอกแล้วนะคะ 3 ครั้ง 3 ครานะคะ กับ ความกังวลความกลัว ขอบคุณมากวันนี้ที่เชิญเรามานะคะ แลกเปลี่ยนมุมมอง แน่นอนค่ะ การทำคอนเทนต์ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากกับยุคนี้ค่ะ ยุค disrupt โลกเปลี่ยนแปลง ถูกไหมคะ คนก็ยิ่งจะต้องรีบเปลี่ยนแปลงให้รวดเร็วมากขึ้น สมัยก่อนค่ะ ทำธุรกิจทางด้านออฟไลน์ ขายของนำเสนอสินค้า จะต้องทำไมคะ เดินเข้าไปที่องค์กรของลูกค้า เข้าไปทักทายสวัสดี มีการโทรนัดกันล่วงหน้า แต่การนัดนั้น ก็จะต้องรอให้แต่ละคนพร้อม มันทำให้เกิดความล่าช้า แน่นอนค่ะ วันนี้เราต้องมาในคอนเทนต์ของออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะทำคู่กันหรือทำออนไลน์เพียว สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำให้ธุรกิจไปต่อได้ และทำให้คนได้เห็นนั่นคือคอนเทนต์เทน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  มาดูกันค่ะว่าตัวเองก็เป็นเนาะ และหลายคนเพื่อนก็เป็น เท่าที่คุยกันคือ ตอนแรกอะเวลาที่เราจะทำคอนเทนต์น่ะ เราจะมีไฟมากเลย เรื่องราววิ่งวนเต็มหัวหมด แล้วก็มานั่งเขียน เขียน เขียน เขียนไว้เสร็จสักพักหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ มันตันค่ะ เราจะมาดูกันวันนี้ 7 ไอเดีย 7 ไอเดีย 7 แหล่ง 7 แหล่งนะคะ ไอเดียทำคอนเทนต์ไม่ให้ตันนะคะ 7 แหล่งนี้เป็นแหล่งที่เราจะได้รู้กัน แกะรอยตัวเองในการเป็นลูกค้า จำได้ไหมคะ ตอนที่เราเป็นลูกค้าค่ะ นิ้วโป้งมหัศจรรย์ของเราเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแล้วเราจะหยุดที่ตรงไหน นั่นต้องกลับไปดูค่ะ ก็จะต้องแกะรอยตัวเองนะคะ ว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เรา หยุดนิ้วโป้งค่ะ อาจจะเป็นเพราะอ๋อ เห็นแล้วมันสวย สะดุดตา ข้อความสั้นกระชับนะคะ หรือสัมผัสได้ถึงความจริงใจของผู้เขียน ของอะไรคะ ผู้นำเสนอถูกไหมวันนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะที่เราสื่อสารกันทางข้อความนะคะ หรือในเรื่องของการสื่อสารกันทาง เสียงและภาพ เช่นพอดแคสต์หรือ YouTube เช่นเดียวกันมันก็คือคอนเทนต์นะคะ ถูกไหม เราก็ดูว่าอะไรนะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราหยุดแล้วเราก็มานั่งเขียน checklist ไว้ค่ะ 2 กระแสข่าวช่วงนี้ค่ะใครเล่นกระแสโควิดยังไงก็ปังนะคะ แต่เราไม่ได้ฉกฉวยเนาะเราก็ต้องดูว่าโควิดนี้ มีสถานการณ์อะไรบ้าง หรือมันมีประเด็นอะไรบ้างที่สามารถให้เล่นได้เช่นเราทำธุรกิจสุขภาพเหมือนพวกเรานะคะหรือธุรกิจความสวยความงามหรือธุรกิจออนไลน์อย่างที่เราทำกันอยู่นี้นะคะ ดังนั้นกระแสโควิดช่วยอะไรคะทุกคน กด1มาค่ะ ถ้าใครรู้กด1มาค่ะไม่พอค่ะรู้แล้วเขียนสิคะใครเขียนได้แจกค่ะแจกคอร์สฟรีนะคะ <laughs> มาแจกอีกแล้วนะคะคอร์ส3ชั่วโมงนะคะต่อจากการทำคอนเทนต์นะคะ ใช่ค่ะถ้าเราทำธุรกิจการขายการชวนคนสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราจะต้องทำให้เขาเห็นโอกาสกับสถานการณ์ตอนนี้ถูกไหมเราจะไม่ไปทับถมนะคะคนที่ไม่เห็นโอกาสแต่เราจะเห็นโอกาสและเป็นคนสร้างโอกาสและเล่าเรื่องราวโอกาสนั้นให้เขาได้เห็นว่าโอ้มันดีจังเลยนะออนไลน์ช่วยทำให้เราทำธุรกิจได้แม้อยู่ที่บ้านแม้ work from home ถูกไหมคะวันนี้ค่ะโทรศัพท์เราต้องเสียค่าใช้จ่ายประจำเดือนอยู่แล้วอินเทอร์เน็ตเราก็ต้องมี fixed cost ในการจ่ายอยู่แล้วมือถือเครื่องเดียวสร้างรายได้อย่างไรในช่วงของโควิดเห็นไหมคะ มันจะมี keyword ที่มาทำให้เราได้เล่นหรือสุขภาพ สามารถที่จะมีได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ปกติหรือสถานการณ์วิกฤตเห็นเนาะ หมุนต่อไปอีกค่ะสร้างการมีส่วนร่วมทุกคนจะมี Facebook ส่วนตัวค่ะ ทุกคนจะทำไมคะ มีในเรื่องของ การไปปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะ เราก็ไปดูซิว่าเราสามารถที่จะ ไปมีส่วนร่วมนะคะหรือไปมีปฏิสัมพันธ์อย่างไรกับผู้คนได้บ้างนะคะ เช่น เป็นเรื่องของการไปโพสต์คำคมค่ะแล้วก็จะมีเพื่อนๆมาใส่ข้างล่างถูกไหม หรือเรา ไปตอบคำถามเขาค่ะ หรือไปตั้งคำถามในกระทู้ของเขาค่ะ มันก็จะทำให้เรา ได้ มุมมองอะไรมากขึ้นนะคะ การสร้างการมีส่วนร่วม และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเป้าหมายที่จะต้องไปโพสต์อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันก็จะทำให้เรานั้นเตรียมตัวเตรียมใจและไปเตรียมวัตถุดิบค่ะ ที่จะทำให้เรา นำมาโพสต์นำมาเขียนนั่นเอง เป็นการบังคับตัวนี้ทำการบ้าน ถูกไหมสร้างการมีส่วนร่วม1บวก1ไม่ได้เท่ากับ2ค่ะ เป็น3เป็น4เพราะเราจะปิ๊งไอเดียจากอ่านคอมเมนต์คนอื่น ปิ๊งไอเดียจากการที่ได้เห็นคำถามคนอื่น หรือข้อคิดคนอื่น 4ค่ะ เอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ปัดฝุ่นค่ะ คอนเทนต์เหมือนเดิม แต่ context เปลี่ยนไป โควิดเช่นเดียวกันค่ะ โควิดครั้งแรกเราเขียนอะไรไป โควิดครั้งที่3เราก็หยิบมาเขียนได้ค่ะ การสร้างความตระหนักในเรื่องของการใส่หน้ากากใส่แมสถูกไหมคะ เราก็เปลี่ยนค่ะ ตอนเดิมเรายังตกใจค่ะ เรานึกไม่ออกค่ะ เราอาจจะเขียนด้วยความกลัวแต่รอบนี้ เราเล่าผ่านประสบการณ์ที่ผ่านมาสิคะ 1 ปีที่ผ่านมาแมสมันช่วยประโยชน์อะไรมันมีคุณค่าอะไรกับเรา คุยเรื่องแมสเหมือนเดิมค่ะ เพราะเราขายแมสถูกไหม เราขายหน้ากากค่ะ ของเดิมพูดแค่ตระหนักว่าควรมี แต่ของใหม่เราใส่ประสบการณ์เรื่องเล่าเข้าไปเพิ่มค่ะว่า การที่มีนั้นมันช่วยอะไรเราได้บ้าง หรือเล่าเรื่องราวของคนที่รอดพ้นจากการติดโควิด คน10คนค่ะไปด้วยกันรอดมา2คน เพราะเขาใช้หน้ากาก เห็นไหม มันก็จะเพิ่มน้ำหนักในให้คอนเทนต์นั้นมากขึ้น แกะรอยลูกค้าตัวจริงแน่นอนค่ะ ง่ายสุดละนะคะ เพราะลูกค้าเขาก็จะบอกทั้งความพึงพอใจ ความไม่พึงพอใจ ที่ทำให้เรานั้นจะต้องมาพัฒนาวิธีการ ถูกไหมคะ ตอนที่เขาซื้อไปแล้ว ตอนที่ใช้ของไปแล้ว หรือตอนที่เขาใช้บริการเราไปแล้ว มันมีอะไรอีกบ้างนะคะ ที่เขาอยากได้ หรือมันมีอะไรบ้างที่เขาคอมเมนต์ไว้จาก คอนเทนต์รอบที่แล้ว นั่นแหละค่ะ คุณหยิบมาค่ะ ผสมผสานค่ะ แล้วเขียนใหม่ เหมือนขนมไทยเนาะ เมื่อก่อนก็จะห่อใบตองสวยๆ เดี๋ยวนี้ค่ะ ก็เอามาใส่อะไรคะ ใส่กล่องที่สวยงามขึ้น ดีไซน์การแต่งหน้าแต่งตา หรือการจัดวางใส่จาน ทุกอย่างเปลี่ยนไปค่ะ ถูกไหม คอนเทนต์เหมือนกัน มันก็เหมือนเรากำลังปรุงอาหารที่จะเสิร์ฟ แต่เสิร์ฟทาง ข้อความ เสิร์ฟทางเสียง เสิร์ฟทางสายตา เปลี่ยน จากได้ชิมรสชาติแค่นั้นเองนะ ดูคู่แข่งบ้างแน่นอนค่ะ การดูคู่แข่งไม่ได้ดูไปดูเพื่อที่จะมากดดันเรา แต่การดูคู่แข่งจะได้เห็นว่า เขาใช้คอนเทนต์อะไรกัน แล้วความสร้างสรรค์นั้น ลูกค้าชอบหรือไม่ชอบอย่างไร เทคนิคอะไรนะ ที่คนติดตามเยอะ คนติดตามน้อย ถูกไหม ถ้าในธุรกิจเดียวกัน เราจะเปรียบเทียบกับคู่แข่งเท่านั้นค่ะ จะทำให้เราได้เห็น และสิ่งที่จะทำให้เราเหนือกว่า เราต้องหยิบสิ่งที่เราเจ๋งนั้นมาให้สอดคล้องกับลูกค้า ในสิ่งที่คู่แข่งไม่มีนั่นเอง ดังนั้นค่ะ เราจะสามารถสร้างสรรค์ คอนเทนต์จากการดูคู่แข่ง แต่แบ่งเลเวลค่ะ ทำให้คุณสามารถเข้าไปนั่งคลองใจอยู่ในตัวของลูกค้า เหมือนคุณไปซิงอยู่ในร่างของลูกค้า ในสนามของคู่แข่ง เห็นภาพเนาะ โอเค สุดท้ายเลยค่ะ มันเป็นแหล่งวัตถุดิบที่ดีมากๆเลยนะ จริงๆแล้วมันก็จะเชื่อมมาจากกระแสนะคะ โซเชียลต่างๆเขานิยมทำอะไรกัน YouTube ถูกไหม พันทิป Twitter Instagram เราจะเห็นเลยค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เช่น เขามีปัญหาอะไรกันนะคะ วันนี้ปัญหาคือใส่หน้ากากแล้ว มันพูดไม่สะดวกอะใส่หน้ากากแล้วมันดูอึดอัด อะไรก็ตามค่ะ คุณลองไปหาเทคนิคหรือวิธีที่จะนำเสนอให้เขาเห็นในมุมต่าง ที่มันสามารถสร้างสรรค์ได้ แบบไม่มีใครทำมาก่อน บางเรื่องคุณก็จะรู้เลยว่าโหคุณมหัศจรรย์มาก ว่ามันเป็นคำถามที่เขายังถามกันอีกหรอ มันเป็นปัญหาที่คลาสสิกมากง่ายๆเลยค่ะ เรื่องทำคอนเทนต์ยังไงไม่ให้ตันอย่างเงี้ย จริงๆแล้ว ที่เรามาคุยกันวันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกหรือครั้งแรกเนาะไอ้เรื่องที่แบบทำไปแล้วตันอะเมื่อ5ปีที่แล้วอะค่ะ เขียนคอนเทนต์เราก็ตัน แต่วันนี้เราก็ตันอีก ถึงแม้คนเก่าไม่ตัน คนใหม่เขาก็ตัน หรือคนเก่าเขียนไปเขียนมามันก็ตันค่ะ เรื่องเก่า ถูกไหมเหมือนกับคอนเทนต์เก่าเอามาเล่าใหม่ใช่ค่ะ ไอเดียตันใครก็ตัน วันนี้เราก็จะมาเสนอมุมมองเห็นภาพเนาะทุกคน มีคำถามไหมคะ 7 แหล่งค่ะ มีมากกว่านี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเนาะ ในพันทิปเข้าไปดูค่ะ เขาตั้งกระทู้อะไรกันเนาะ วันนี้ในโซเชียลมีอะไรลอยขึ้นมานะคะ หรือแม้กระทั่งในคลับเฮาส์คุณไปเห็นคุณจะรู้เลยค่ะว่ามันก็จะมีเรื่องที่คนอยากรู้ แต่มีวิธีการตอบที่ต่างกัน แน่นอนค่ะ คนอ่านมีพฤติกรรมที่ต่าง มีนิสัยที่ต่าง มีบุคลิกที่ต่าง เป็นกลุ่มคนกลุ่มลูกค้าที่ต่าง เราจึงมีพื้นที่ว่างในการสร้างสรรค์ผลงานไงคะ ถูกไหมคะ วันนี้คุณเป็นนักคอนเทนต์ค่ะ นักเขียนคอนเทนต์ที่มีไอเดียหลากหลาย และไอเดียมันไม่สามารถนั่งฟุ้งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมได้ค่ะ เราต้องออกไปนอกพื้นที่ค่ะ เปิดหน้าต่างค่ะ เปิดประตูค่ะ โควิดออกไปไหนไม่ได้ถูกไหมคะ เปิดเข้าไปในโลกโซเชียลค่ะ เป็นการจำลองออกไปเที่ยวนอกบ้านก็ได้ ถูกไหม แต่ถ้าไม่ใช่โควิด คุณก็สามารถ ไปร้านกาแฟ ชอบมากเหมือนกัน ไปสวนค่ะ ไปท่องเที่ยวค่ะ ไปทะเลค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เดินทางค่ะ มันจะทำให้ตาสว่างปลิ้งปลัง ใครเห็นด้วยกด 5 มาหน่อยค่ะ เห็นไหม โอเค วันนี้คิดว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แกะรอยตัวเองในฐานะลูกค้า เกาะกระแสที่มาว่าข่าวเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร คุณทำอะไรได้บ้าง สร้างการมีส่วนร่วมค่ะ engagement ไม่ว่าจะในเพจของตัวเอง หรือเพจของชาวบ้านนะ ลองไปดูซิ คุณจะได้เห็นประสบการณ์ของคนอื่น หรือคิดอะไรไม่ออกเลยเป็น list ดูคอนเทนต์เก่าที่เคยเล่าไว้ แล้วมาใส่เทคนิคใหม่ๆ เปลี่ยน context เปลี่ยนบริบทเข้าไป ก็จะทำให้คอนเทนต์คุณปังได้ แกะรอยลูกค้าตัวจริงของคุณค่ะ ระหว่างที่คุณทำงานสื่อสารกับเขาอยู่นั้น หรือคุณพูดคุยกับเขานั้น อะไรบ้างล่ะ ที่ถูกใจและไม่ถูกใจ และสิ่งที่ลูกค้าขอเพิ่ม นั่นแหละค่ะ คือคำตอบ ดูคู่แข่งบ้าง แน่นอนค่ะ ไม่ได้สอนจะต้องไป แข่งกับใคร แต่เราจะได้มุมมองที่ต่างขึ้น เมื่อเราเห็นว่าลูกค้าเขาเปิดรับคู่แข่งอย่างไร สุดท้ายเลยค่ะ ง่ายๆ ชิวๆ เปิดดู YouTube โซเชียลต่างๆ พันทิป Twitter IG Clubhouse มากมาย ลองไปดูนะคะ ว่ามันมีแหล่งอะไรอีกมาก ที่จะสร้างให้คุณเป็นนักทำคอนเทนต์มืออาชีพ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ได้อะไรกันบ้างเอ่ย ไหนแชร์หน่อย ขอบคุณมากๆ โห ชื่นใจ ชื่นใจ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ เมื่อ เรา มีวาระต้องเจอกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ